ส
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox
ตอนนี้หมอที่คลินิกจัดยามาให้แยกพักผ่อนและอาการดีขึ้นแล้ว
ในที่สุดก็เข้าได้จริงๆแล้วนะคะ
เรื่องจบแบบนี้นี่คือสิ่งที่เราได้คุย
ซึ่งของแบบนี้ก็ต้องเติมก่อนเลยสายเติมจ้า
ทีนี้ข้อวิพากษ์วิจารณ์นี้คงต้องย้อนกลับไปที่โรงพยาบาลไม่เกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้เติมตลอดนะ
เราอยากคุยกับคุณหมอถามว่าตอนนั้นมันเป็นยังไง
นั้นเราจะประมาณ 80นะคะ
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปที่โรงพยาบาลซึ่งจริงๆในคลิปเนี่ยจะบอกชื่อโรงพยาบาลบอกอะไรหมดเลยนะฮะ
working มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะมี กิ๊กเดียว
call center ของโรงพยาบาลบอกว่า
อึบ
เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบออกไปธุระด้านนอก
อึบอ้อยอ่ะ อ่ะ
ให้เราทิ้งเบอร์เอาไว้ฝากเบอร์ผู้สื่อข่าวไว้
โอเค
แล้วจะติดต่อกลับมา
ค่ะแต่ก็จะมีนิดนึงว่าจริงๆแล้วจะมีช่วงที่ย่าเนี่ยพูดชื่อโรงพยาบาลผิดไปด้วยนะคะ
กำลังดำเนิน เสร็จแล้ว
ใช่
แล้วอันนี้เราก็ได้มา 80 แล้วเราก็จะเพิ่มอีก
ไม่ใช่โรงพยาบาลในคลิปเราขออนุญาตยังไม่พูดชื่อโรงพยาบาลแล้วกันแต่ถ้าคุณผู้ชมที่ได้ยินคลิปเต็มๆเนี่ยจะมีชื่อโรงพยาบาลไม่ใช่อันนั้นนะไม่ใช่อันนั้น ทีนี้คุณผู้ชมฮะ
กำลังดำเนินการ
เอาตรงๆอ่ะถ้าเราดูแบบนี้โอ้โหหมอ ลง
โอ้ย อ้าว
คือพูดกันดีๆก็ได้ใช่ไหมฮะ
ถ้างั้นสงสัยเงินจะไม่พอนะคะ
คือจะไม่รักษาหรืออะไรเหตุผลอะไรอย่างนี้มันก็
ถ้างั้นเราจะสร้างเอาไป 40 พอ
ค่อยๆพูดกันไหม อีกมุมหนึ่งคือ ลงดอยมา
โอเค
ลงดอยมานะ
เฮือก
มาถึงตีหนึ่งนี่เขามาตั้งแต่เที่ยงคืนนะ
เย้ เร็วๆหน่อย
ทีนี้อย่างนี้ครับมันมีอีกมุมหนึ่ง
เสร็จครับผม
เห็นใจหมอฮะ
ไปเลย
เพจหมอขอบ่นหน่อยเหอะ
ตอนนี้สงสัยน่าจะมี อะไรใหม่ๆให้เราได้ซื้อบ้างแล้วแหละ
โพสต์ข้อความอย่างนี้ ไม่ฉุกเฉินพอไม่ได้ตรวจไม่พอใจถ่ายคลิป
เดี๋ยว รู้สึกฉันจะ
หมอ กับพยาบาล
ซื้อ 80กับ 40ไปใช่ไหมตะกี้
บอก จุดๆป้า
ทุกคนเห็นไหมอ่ะ
ขึ้นเสียงก่อน แต่ถ่ายให้ตัวเองดูน่าสงสาร
แปลกจังเลยอ่ะ
คือพิมพ์ผิดนะฮะในเพจหมอขอบ่นหน่อยเพราะฉะนั้นแปลให้ก็คือ
ถ้าใครเห็น มองทันอย่าลืมคอมเมนต์ดูนะ
หมอกับพยาบาลเนี่ยบอกทางเพจว่า ทางคนถ่ายคลิปเขาขึ้นเสียงก่อน
โอเค
แต่ว่าถ่ายคลิปออกมาให้ตัวเองดูน่าสงสาร
อ้าวกดผิดช็อป
เอ้า นี่เป็นอีกมุมหนึ่งเลยทีนี้ทีมงานของเราเนี่ยนักข่าวเราโทรศัพท์ไปสอบถามคุณหมอเจ้าของเพจนะครับได้ความอย่างนี้ฮะ
แล้วไงต่อ ทำไมหน้าจอมันมืดลงอ่ะ เอ้ย หน้าจอค้างแป๊บเดียวทุกคน
คุณหมอเจ้าของเพจหมอขอบ่นหน่อยเถอะได้คุยกับคุณหมอที่อยู่ในคลิปทำให้ทราบว่า
ตัว อ้าว
ก่อนเกิดเหตุในคลิปเนี่ย
ออกจาก Roblox เฉย มันออกเองนะทุกคน
คุณหมอท่านนั้นได้มีปากเสียงกับญาติคนไข้มาก่อน
เดี๋ยว
ญาติด่าหมอและมีการชูนิ้วกลางและญาติง้างมือจะต่อยหมอ
อ้าว แล้ว อ๋อ ใช่แล้วค่ะ
แต่ทั้งหมดเนี่ยถูกตัดออกจากคลิป วันเกิดเหตุ
ใช่แล้วค่ะทุกคน
หมอยืนยันว่าได้ทำการวัดความดันวัดชีพจรและวัดออกซิเจนในเลือดคนไข้แล้ว
โอเค สิ่งที่ต้องใช้อ๋อ นี่ไงขึ้นมา 120
พบว่าทุกอย่างเนี่ย เป็นปกติทั้งหมด
นี่เรากดอย่างนี้เลื่อนไปเรื่อยๆมันจะมีสิ่งสิ่งนึงที่หนูต้องการอยู่นะ
ซึ่งประเมินในเบื้องต้นแล้วว่าคนไข้ไม่เข้าข่ายฉุกเฉิน จึงทำการนัดหมายให้คนไข้มาตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้งในตอนเช้า
ซึ่งมัน ชอบสุดๆเลยอันนั้น เป็นหน้ากาก
โอ้โห มันอีกมุมนึงเลยนะ
น้องหมีนะคะ
เป็นท่าทีตามนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่สำคัญซึ่งไม่ได้อยู่ในคลิปอะค่ะ
สุดยอดเลยอันนั้นชอบมาก
พยายามจะบอกว่าเหมือนจะโดน
ๆ อีกได้สุดๆเลยอันนั้น
ต่อว่าโดนพยายามจะทำร้ายก่อน
นี่
ซึ่งได้ถ่ายออกในคลิป
เดี๋ยวนะไม่ใช่อันนี้นะคะ นี่เลยมันเป็นแบบนี้แต่ว่าสีขาว
อันนี้ก็เป็นมุมของ หมอขอบ่นซึ่งได้คุยกับหมอในคลิปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องนี้คือเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เยอะมากคุณตุ๊ก
ต้องเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะเลื่อนเลย เลื่อนไปเลื่อนไป
เราก็ได้ติดต่อสอบถามไปที่พลอากาศตรีนายแพทย์อิทธิพร ธนะเจริญซึ่งเป็นเลขาธิการแพทยสภาบอกว่า
มันยังหาไม่เจออ่ะอ๋อนี่ไง
โรงพยาบาลดังกล่าวเนี่ยอยู่ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขก็ให้เราไปสอบถามรายละเอียดกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
โอเค บาย
ถ้าไม่เกี่ยว เราก็ถามต่อไปที่โรงพยาบาลรุ่งเรืองกิจผาติที่ปรึกษาและโฆษกกระทรวงสาธารณสุขท่านก็ชี้แจงว่า
เหลือ 90 ต่อไปก็เป็นทรงผมค่ะ
ตอนนี้ทางกระทรวงทราบเรื่องแล้ว
body แล้วก็ hair
ทางปลัดกระทรวงได้สั่งการไปยังผู้ตรวจราชการเขต สุขภาพที่ 1 และสาธารณสุขจังหวัดให้ตรวจเรื่องนี้
อันที่มันแบบ
โรงพยาบาลทุกแห่งที่รับคนไข้ฉุกเฉิน
ไหนอะทุกคน
ขั้นตอนคือซักประวัติ
นี่เก็บว่าอันโอ้มันแพงจังเลยอะแต่ละอย่าง
ตรวจร่างกาย รวมถึงต้องมีผลตรวจจากห้องปฏิบัติการ
แพงจุง
ให้คนไข้เนี่ยปลอดภัยก่อน จึงจะอนุญาตให้คนไข้กลับบ้านได้ หลังจากนี้ก็จะไปสอบถามสาธารณสุขจังหวัดเพื่อติดตามความคืบหน้า
อันนี้ก็ได้ ไม่เอาดีกว่า
ต่อไป
เอา
คุณผู้ชม
อ๋อรู้แล้วอันนี้
คือมุมหนึ่งอะเนาะพอเราได้ยินว่าลงจากดอยอะนะ
80 อันนี้น่ารักมากเลย
แล้วที่สุดโอ้โหตี 3ถึงบ้านแล้วเช้ารีบตื่นไม่ได้นอน
115
ต้องไปหาหมอที่ภูเรือ
ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเสื้อผ้าครับ
คือในมุมนี้แน่นอนนะคะญาติก็จะห่วงว่าคือถ้าเราไม่รู้สึกว่ามันหนักอะเราไม่จำเป็นนอนหรอกเรามาเที่ยงคืนนะ
ผม เอาเลยเยอะ ไหน ตัวมันถูกไงถึงได้เลือกทรงผมที่แบบ
แต่อีกมุมหนึ่งก็มีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาเหมือนกันนะคุณไก่บอกคือถ้าห้องฉุกเฉินรับรักษาผู้ป่วยทุกเคส
อลังการ ว่าไปมันไม่อลังการขนาดนั้นหรอก
แล้วสุดท้ายแล้วคนที่ฉุกเฉินมาจริงๆจะทำยังไง
แค่พูดให้มันดูแบบ
อันนั้นก็เข้าใจ
ใช่ไหมคะมันก็มีหลายมุม
แต่เราต้องพูดจากันยังไง
ดีๆหน่อย
ใช่
มันก็มีประเด็นนี้เนาะ
นี่เลยกางเกงรู้สึกจะ
ใช่ประเด็นเรื่องการใช้คำพูดเรื่องอะไรอย่างนี้อีก
อันนี้ฮาโลวีนใช่ไหม
คุณผู้ชมแสดงความเห็นกันได้ต่อเนื่องนะคะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ของเราที่
อยากได้กี่บาทอะ 8หรอ
CH3 Thailand News นะคะ
8 บาทก็จัดไปครับผม
ระหว่างนี้นั้นค่ะไปดู ภาพข่าวเนี่ยน่าสลดใจมากคุณผู้ชมคะที่โคราชมีผู้ชายคนหนึ่งลงเล่นน้ำลำตะคองแล้วปรากฏว่า
เสื้ อนะคะเพื่อนๆ เนี่ย นี่กี่บาทหรอ
ผ่านมา9วัน
เอาด้วย
เจอร่างของท่านแล้วนะคะ
เหลือ2 บาท
ลอยน้ำอยู่ในลำน้ำลำตะคองโดยมีตัวเงินตัวทอง
ฮิฮิ ฮิฮิฮิ
รุมกัดแทะ
ฮิฮิฮิ
กินเนื้อสดค่ะ
เราใส่
ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ด้านหลังโรงพยาบาล้มหาราชนครราชสีมาค่ะ
เย perfect
มีศพของท่านนี้นะคะเป็นผู้ชายลอยตามน้ำไปติดกอเศษไม้อยู่ในลำน้ำลำตะคอง
perfect เลยทุกคน สวยจริงๆซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันดีอะค่ะเพื่อนๆถ้าใครนึกออกเราจะมาเล่น
แล้วก็มีตัวเงินตัวทองหลายตัวเลยนะคะกำลัง ว่ายน้ำกัดแทะกินชิ้นศพอยู่ มีคนแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ทางกู้ภัยกู้ภัยมาถึงก็พยายามโรยเชือกแล้วก็นำร่างผู้ตายขึ้นมาบนฝั่งแต่มันไม่ง่ายหนึ่งก็คือน้ำไหลเชี่ยวมาก
เขาเรียกว่า เดี๋ยวเราจะพิมพ์แบบย่อๆเลย โอ้ยมด
สองก็คือต้องกู้ร่างโดยที่คอยไล่ตัวเงินตัวทองออกไปอย่างที่บอกว่ามันมีหลายตัวใช้เวลาประมาณ15 นาทีนะคะถึงจะสามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาได้สำเร็จ
ขึ้นหน้าจอ Squid Game ค่ะ อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านที่ไปพบศพเป็นคนแรกบอกว่าเห็นร่างลอยน้ำมาติดอยู่กับเศษไม้แล้วก็
ยัง ไม่เคยเล่นเท่าไหร่เนาะมาลองกันเลย
สะเทือนใจมากเลยเพราะว่าตัวเงินตัวทองกำลังกัดกินอยู่
ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะ
แล้วก็เจอแล้วนะคะว่าเป็นใครคือ
ว่ามันจะแบบ สุดยอดแค่ไหนเอ้ยเข้ามาถึงก็จะเป็น
ภรรยาของผู้ตายชื่อคุณนภาพรโปรยสันเทียค่ะ
ตัวแบบนี้เลยจ้า
บอกว่าสามีของคุณอุทัยแดงจันเพชร
หุยในตัวมีแบบความสว่างอะไรด้วย เอ้ย
ทำงานเป็นรปภ.อยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตัวเมืองนครราชสีมา
แป๊บนึงนะคะค้างตะกี้ โอเคอ๋อ อันนี้เคยเล่นแล้วก่อนที่จะ
หายไปตั้งแต่วันที่13 ตุลาคมคือตอนนั้นสามีกระโดดลงไปเล่นน้ำในลำตะคอง
มันจะบั๊กใช่ไหมก่อนที่มันจะร่มค่ะเพื่อนๆล่มนะคะ
แล้วน้ำไหลเชี่ยวมาก ร่างของสามีก็จมหายลงไปต่อหน้าต่อตาตัวเองและชาวบ้านใน
ไม่ใช่ร่ม
บริเวณนั้นที่เห็นเหตุการณ์
Watching for your turn รอด่านของคุณได้เลย
เจ้าหน้าที่พยายามค้นหาบ้านแล้วแต่ว่าหาไม่เจอ
นี่ shop เหรอคะ
จนกระทั่งวันนี้ละค่ะ 9วันให้หลังมาเจอร่างของสามีอยู่ในสภาพนี้ค่ะ
shop มีอะไรบ้างเอ่ย คนนี้เขาคือใคร Spook Heart อ๋อ หมายความว่าไง
ความรู้สึกตอนนั้นอยากพูดอะไร
ไม่เข้าใจ แล้วคนนี้คือใคร
ไม่เสียใจและดีใจที่เจอ
คนนี้ด้วยไม่รู้จักใครสักคนแหละ จริงๆนะทุกคนไม่รู้จักใครเลย
เนี่ยค่ะก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ว้าว ชอบ
คุณผู้ชมครับเป็นความคืบหน้าคดีของไททอยนักแสดงซีรีส์ที่ก่อนหน้านี้กลายเป็นคดีดังใช้มีดแทงแฟนสาวตัวเองก็คือน้องพิม 20 แผลเสียชีวิตแล้วเจ้าตัวมอบตัว
คนนี้ ทรงผมเขาเลิศดี โอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันวิ่งตัดหน้าใครเนี่ย เฮ้ย สัตว์เลี้ยงอ่ะน่ารักอ่ะ
วันนี้ก็มีความคืบหน้าก็คือ
ไอ้เหมียว
ศาลอาญามีนบุรีนัดสอบคำให้การนะครับ
โอ้โห 69 อย่าเลย
ไททอยเนี่ยจะมีความผิดก็คือฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา เป็นการเบิกตัวไททอยมาที่ศาล
มันจะนานขนาดนี้เลยเหรอ ข้าไม่อยากรอแล้วนี่โอ้ยเอ้ยเอ้ย
นาทีโดยกำลังโปลิสนะครับไปยังเรือนจำพิเศษมีนบุรีซึ่งเป็นสถานที่คุมขังเจ้าหน้าที่
อันนี้จะบังอยู่นะทุกคน เยี่ยม ครับผม10วิสุดท้ายนะ เร็วๆหน่อย เอ๊ะ สามเดือนมันเป็นหัวหน้ามันต้องยืนตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะบอกนะว่านายอ่ะ มีอะไรอ่ะ ฮะ ฮะหวัดดีหวัดดี หรือว่าตัวเองอ่ะ เป็นหัวหน้าปลอมตัวมาเหรอ แต่ก็ไม่บอกอ่ะ แหมแหมแอบแซบ เฮ้ยอะไรอ่ะ อยากได้อ่ะ 10K like and reward แปลว่าอะไร
คดีนี้เป็นคดีดังก่อนหน้านี้ไททอยเป็นนักแสดงซีรีส์
ให้ครบ 10 อะไรสักอย่างอ่ะ 10 แสนเหรอ
ใช้มีดแทงแฟนสาวก็คือน้องพิมเสียชีวิตตอนนั้นเนี่ยที่เป็นประเด็นก็เพราะสภาพศพของน้องพิม
อ่านไม่ถูก โอเค อ่ะนี่เราอยู่ที่ไหนโอ้โห
มีบาดแผลมากกว่า 20 แผล
นี่คือสิ่งที่ชีวิตฉันบอกได้เลยว่าฉันต้องแพ้แน่เลยอ่ะ
ไททอยเป็นคนแจ้งตำรวจให้มาจับกุมตนเองนะครับ โดยตอนนั้นเนี่ยบอกว่า สาเหตุที่ทะเลาะกันมาจากเรื่องที่
โอ้ยทุกคน
น้องพิมเนี่ยหึงหวงจนกระทั่งเกิดการต่อสู้และสุดท้าย
ขนลุกมาแล้วอ่ะ
พิมก็เสียชีวิต
อีกคดีหนึ่งนะคะเป็นคดีที่สะเทือนขวัญคนทั่วโลกในค่ำคืนวันฮาโลวีนก็คือเมื่อคืนนี้
ตา แบบเลิกลักมากเลย เดินไม่ออกเลยนะคะ
ปรากฏว่าที่ญี่ปุ่นนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวเหมือนกับเป็นโจ๊กเกอร์ตัวร้าย
เอ๊ะฝั่งนี้
โอ้แทงในตู้โดยสารรถไฟ
โอ้โอเค
ที่สถานีโยโกฮาม่า
แล้วก็ฝั่งนี้
สื่อท้องถิ่นรายงานว่าตัวมือมีดคนนี้
ว้าว โอ้ย
ถูกอยากได้รับโทษประหารชีวิต
เฉยๆค่ะทุกคน
นั่งอยู่
เราเฉยๆเลยค่ะผม
และดูการแต่งตัวของเขานะคะ
เฉยมากเลยจ้า
คือแต่งตัวเหมือนกับตัวร้ายในเรื่อง
โอเครออีกกว่า 1 นาทีนะฉันออกก่อน
ที่เป็นโจ๊กเกอร์อยู่ที่
ใช้
ทุกอย่าง
นี่ท่านทำอะไรลงไปเนี่ย
ตัวเป็นสีเขียวใส่เนคไทตัวนอกสีม่วงเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ
โฮมกลับมาที่เดิมนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น2 ทุ่มตามเวลาญี่ปุ่นเมื่อวานนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นคืนฮาโลวีนในตู้รถไฟโดยสารสายโยโก
โอ้เดี๋ยวอันนี้อะไร เป็นฮัลโลฟีนเหรอ
สถานีโตเกียวมุ่งหน้าไปยังสถานีชินจูกุในกรุงโตเกียวเป็นภาพนี้ค่ะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวนะ
ผู้โดยสารพยายามหนีตายนะคะวิ่งกันผ่านข้ามแต่ละตู้เนี่ย
ฉันต้องหาอะไรที่มันแบบ ให้มันอุ๊ย
ไปที่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จุดที่ไกลที่สุดจากมือมีด
เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คนที่เป็นเหตุการณ์เล่าว่า ตอนแรกก็ไม่มีใครเอะใจที่เขาแต่งตัวเหมือนโจ๊กเกอร์นะเพราะอะไร
เอ๊ะ
เพราะเมื่อคืนนี้คืนวันฮาโลวีน
โอ้ my god
คือท่านผู้ชมคะเมื่อคืนนี้
เล่นอะไรไม่ถูกเลยอะทุกคนอ๋อเนี่ย
เดี๋ยวทีมงานถ้ามีภาพสลับขึ้นมาให้ดูก็ได้นะคะเป็นภาพที่คนญี่ปุ่นทั่วไปเขาออกมา
X Miss นี่อะไรนะสักอย่างนี่แหละค่ะเพื่อนๆ
ฉลองวันฮาโลวีนกันแล้วแต่งตัว
โอ้ยจับ เดี๋ยวนะทุกคน ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ เหมือนว่า อ๋อ เดี๋ยวต่อขอพลิกด้านหน่อย ได้แล้ว loading เรียบร้อยครับผม ด่านนี้เคยเล่นมากันแล้วนะคะเกมนี้ ดูซิว่ามีใครอยู่ไหมเนี่ย อ้าว ไม่มีเหรอ ตายแน่เลยฉัน ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง หนีนั่นเอง
จนทำให้เกิดไฟลุกไหม้ในตู้โดยสาร อย่างที่เห็นนะคะ บางคนก็วิ่งหนีตายไป
โอ๊ ย
บางคนก็พยายาม
กลัวมาก
ปีนหนีออกจากหน้าต่าง
โอ๊ย
บนรถหยุดลง
มันดักหน้าทุกคน เหมือนเขาหลอกเราเลยอะ
ที่สถานีโตเกียว
เหมือนเขาพยายามที่จะแห่ เรา เหมือนมันจะแห่เราเลย เฮ้ย ตกใจหมดเลยอะทุกคน
ทราบว่ามีคนถูกแทงเจ็บไป17
อ้าว ฉันทำได้ เพราะฉันเคยเล่นมาแล้ว
รวมอยู่ด้วยค่ะ
ซึ่งมันน่ากลัวมากเลย
คนมือมีดเนี่ยไม่ได้หนีไปไหนนะคะก็อย่างที่เห็นคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยนั่งดูดบุหรี่สบายใจเฉิบแบบนี้ถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นค่ะเจ้าหน้าที่สอบสวนญี่ปุ่นบอกว่าเขาบอกเขาก่อเหตุเพราะอยากเติมเต็มความปรารถนาของตัวเอง
มันอยู่ทางไหนแล้วอะทุกคน
คืออะไร คือความปรารถนาอยาก
โอ๊ย
หลายชีวิต ถ้า เขาบอกเขาอยากได้
กลับมาใหม่
นี้ก็เลยมาก่อเหตุหวังว่าจะมีคนตาย2คนจะได้ถูกประหาร แล้วก็บอกอีกนะคะว่า
เอ้ย no
ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอีกเหตุการณ์หนึ่ง
เอ้ย
เป็นเหตุมือมีดไล่แทงผู้คนในรถไฟแบบนี้แถวโอดาคิวมีคนเจ็บ10คนเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ4
โอ๊
มีนาคมที่ผ่านมา
ยเจ้าครูนี่มันใจร้าย คุณครูหนูไม่ชอบครูเลยค่ะ ครูหน้าตาก็ไม่สวยอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ครูเป็นหุ่นยนต์ นี่ไงเจอแล้ว
เป็นดราม่าใหญ่นะครับคอสเพลย์ฮาโลวีนณอนุสาวรีย์
เจอแล้ว ครูไปแล้ว และเราก็รอดด้วย ฮึบ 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 อ้าว เว้ย นี่ของกล้วยๆขนาดนี้ยังทำไม่ได้เลยเหรอ สงสัยน่าจะแบบพูดเพลิน ลอลลี่โลลี่ป๊อป ชิป โอ๊ย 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 ชน โอเค อ่ะ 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 เอ้ย อันนี้ยากมากเลยค่ะมัน ใจตกอยู่ที่ตะตุ่มเลยอันนี้ อ้าย อ้าย เอ้า ได้จริงด้วย เฮ้ย ซ้าย โอเค perfect ไปเลย ต่อเลย งานนี้ก็ ยากพอสมควร นี่เลย อึบจึง แป๊บเดียว เอ๊ะอะเอ้ย นี่ยากกว่าอีกอะ ขึ้นท่อโอ้โหย บอกเลยว่าอันนี้ก็ เจอคุณครูอีกทน เดี๋ยวคุณครูมาว่าแล้ว เพราะว่าเคยเล่นแล้วนะคะ เขาบอกให้ไปทางนี้นี่ไงมันจะมีลูกศรมีอะไรอยู่ แล้วเราก็ต้องลงท่อไปเนี่ย ผ่านทางห้องน้ำตรงนี้นะ แนะนำว่าลองแบบนี้ดูนะ ตรงนี้ ใครที่เห็นว่าออปปี้แบบชิลๆมากเลย มันไม่ได้ชิลเหมือนที่คิดเลยตรงนั้น เคยตกล้มมาหลายครั้งแล้ว แต่มีเทคนิคนะคะ ชื้อไปเลย อันนี้ยากมากเลย ยากที่สุดเลยค่ะทุกคน โอ๊ย โอ๊ย เรียบร้อย ขึ้นไป ขึ้นไปเลย อันนี้ยากมากค่ะเพื่อนๆ ยากกว่าโหมดคุณครูนั่นอีก เหมือนกับตอนแรกเลยอ่ะ มันจะมีเป็ดนะ รู้สึกมันจะมีเป็นเป็ดนั่นไง พูดถึงก็มาเลย น่ากลัวมากเลยเพื่อนๆ อะไรมันจะมืดขนาดนี้วะเนี่ย ไม่อยากหันหลังกลับไปดูเลย อ๋อนี่ไงเจอแล้ว อุ้ย เฮ้ยโชคดีมากเลยอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อน ฉันคิดถึงนาย โอ้โห นั่นเลยกับดักนรก อ่ะ อ่ะ เอ๊ะ
อยู่ในสภาพสมบูรณ์ก่อนที่จะใช้เลยเพราะไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนอย่างผู้หญิงคนนี้ค่ะเป็นแม่ค้าหมู เธอก็ต่ออุปกรณ์นะคะ
อ๋อ รู้แล้วเขาต้องขยายออกมาหน่อย
เพื่อที่จะไปเอาไฟมาลงถังหมู
โอเค รอจังหวะ นี้เดียวค่ะเพื่อนๆ ก็จะไปได้ ชืบ โอ้ย ดันประตู ประตูนี่ ฉันเกลียดที่สุดเลยทุกคน เฮ้ย กว่ามันจะมาได้
ข้างหลังยังมีอ่างน้ำแบบนี้อยู่ก็แค่
อ่ะ
รอดมาได้ค่ะแต่นั่นเห็นไหมโอ้ยควันยังออกมาเลยน่ากลัวจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีสติเนี่ยมันอาจจะบานปลายเป็นอุบัติเหตุรุนแรงเลยค่ะ
ขึ้นไปนะคะบันได อ้าวเพื่อนทำไมหรอ
เนี่ยค่ะหน่วยกู้ชีพเทศบาลบ้านยางที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
อ๋อ รอเพื่อนอยู่นี่เอง หมายถึงฉันใช่ปะ
เขาได้รับแจ้งว่ามีถังแก๊สรั่วนะคะก็ เลยไปช่วยค่ะ จุดเกิดเหตุเป็นแผงขายหมูสด
อึ๊บ
ริมถนนสายบุรีรัมย์สตึกค่ะถังแก๊สแช่ถังไว้เรียบร้อยแล้วนะคะมีผ้าเปียกคลุมเอาไว้
อันนี้มันก็ยากไปอีกแบบนะคะ ตรงที่เปิดประตูค่ะ อึ๊บโอ้ย
แต่ว่าเสียงแก๊สรั่วเนี่ยยังดังตลอด
ดูช่วยกันดันแบบ
ก็ต้องใช้เวลาประมาณ 30 นาทีกว่าจะควบคุมสถานการณ์ได้
สุดชีวิตอะทุกคน ไอหุ่นพวกนี้มันมีชีวิตนะคะ
แต่ เข้ามาแบบนี้นะ คะ
อย่าคิดแต่จะแตะต้องเลย
หมูบอกเขาเห็นถังแก๊สของน้องมาวางเอาไว้ก็เลยไปเติม 200 บาท
โอ้ยมีคนใจดีเปิดหน้าต่างไว้ด้วยโอ้ย ขอบคุณสวรรค์
พอมาถึงก็ต่ออุปกรณ์เติมลมขาหมูเลยค่ะทำไปสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนลมรั่วแล้วถังนั้นยกคันยิ่งดังก็ไม่ได้ยินเสียง
เอเราเดินเลย เดินแบบชิลมาก
นะคะอยู่ที่โล่ง
ดัน
ไม่
ดันประตู
ได้สนใจก็ทำไปเรื่อยๆปรากฏว่าเปลวไฟเนี่ย
ดัน โอเค
ที่ลงขาหมูเนี่ยมันลอยไปติด
อ่ะยังไม่หมดอีกทุกคน
แก๊สค่ะมันก็มีไฟลุกพรึบขึ้นมาที่ก้นถัง
ยังมีอีก ห้องอาหารคาเฟ่เทเรีย
ตกใจค่ะลากถังแก๊สออกมาแต่เปลวไฟมันกำลังพุ่งขึ้นมาค่ะนึกออกว่าลากไปหลังบ้านแล้วกันมีถังนี้อยู่
ฮัลโหล โอ้โห
หนีวิ่งถังเลยค่ะหนีกู้เลยลง
ลุงทำอาหาร ลุงมาหาหนูทำไม
อยู่
หนูทำอะไรผิดหรอ
โอ้โห
เราไม่เคยเป็นไรกันเลยนะ
นะคะน้องสาวนะคะของคุณสุภาพรเนี่ยบอกว่าถังใบนี้ไม่ได้ใช้มาตั้งนานแล้ว
ว้าย กลัวอ้าว ไม่มีทางออกเหรอ อ๋อ
แต่ว่าพี่ไม่รู้ก็เลยไปเติม่
แง
พี่โชคดีจริงๆนะคะที่ไม่ได้รุนแรงมากไปกว่านี้ค่ะ
แอะ ฉันไม่ไหวแล้ว โอ้โห เอ้ย โอ้ยทำไมมัน นานจัง นี่มันสระว่ายน้ำเหรอเนี่ย ทำไมมันสกปรกขนาดนี้ อยากร้องไห้ อ้าว ประตูนี้ไปไม่ได้เหรอ แล้วเราต้องไปทางไหนหรอ
พรเก่งค่ะคือสติดีพอเกิดเหตุแล้ว
อ๋อ ทางนี้
พี่มึงจบลากมาแล้วพี่แช่น้ำ
เอ้ยโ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 อ้ย
น้ำ
ดันสุดชีวิต
แล้วเราเห็นที่ก้นถังนะคุณ
เย้ ได้ออกไปข้างนอกแล้ว ไปที่รถบัสเราก็จะเจอเส้นชัย
แบบนี้นะคะ
แต่ก่อนอื่นเราจะเจอคุณครู
หนึ่งก็คือเลขที่วันหมดอายุ
พูดไม่ทันได้พูดเลยทุกคน นั่น แล้วก็เดี๋ยวจะมีผีมันโผล่มา ว่าแล้ว พูดไม่ผิดเลย ขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วปลอดภัยแล้ว เฮ้ย โอ้ยขนลุกเลย เฮ้ย แหละ เอ๊ะมันมีสองประตูทำไมทุกคนงงไหมว่าทำไมประตูนี้มันไม่เปิดแล้วมันเปิดทางนี้อ๋อรู้แล้วมันใกล้ไงทุกคนหนูเคยมีบั๊กเด้งออกจากรถเลยอย่าไปตรงนี้เลยนะ เย้ถึงแล้ว เย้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  ถึงแล้วเส้นชัย นี่เลยนี่เลย อ้าวอะไรอ่ะ หมายความว่าไง อ๋อเนี่ยมันเปิดทั้งคู่สุดยอดสุดยอด
อะไรก็ไปบอกลบหลู่
โอเค ถ้าใครชอบ คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ นี่ บ๊ายบาย
นับวิสามัญ
<laughs>